พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์นะฮะ ที ซี เอ็กซ์ Full Feature List นะครับวันนี้จะพูดถึงฟีเจอร์ Video Conferencing Feature ของ สาม ซี เอ็กซ์ นะที่เขามีมาให้เลยนะฮะในทุกแพ็กเกจที่จำหน่ายอยู่ นะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกี่ยวกับ Smart Life ก่อนนะครับ Smart Life เราเป็น Titanium Partner ของ สาม ซี เอ็กซ์ ที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ โดยปีที่ผ่าน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้รับรางวัล ที ซี เอ็กซ์ Partner อันดับหนึ่งของเอเชีย สอง ปีซ้อนนะครับทั้งซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากมาใช้บริการ สาม ซี เอ็กซ์ กับ Smart Life ท่านจะได้รับบริการจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับฟีเจอร์ที่ หนึ่ง ของ Video Conferencing นะฮะ Poll นะครับก็คือการโหวตสร้างคำถามคำตอบนะฮะตัวนี้สามารถให้ Organizer หรือ Host นะฮะคนที่จัดการประชุมเนี่ยสามารถสร้าง engagement หรือว่าการมีส่วนร่วมนะฮะของ participant ได้เลยนะฮะหรือผู้เข้าร่วมได้เลยนะครับตัวนี้ ที ซี เอ็กซ์ รองรับอยู่แล้ว แต่เราจะต้องสร้าง poll ก่อนที่เราจะเริ่มประชุมนะครับ ฟีเจอร์ที่สองนะครับก็ พี ดี เอฟ sharing นะครับตัวนี้เราสามารถอัปโหลด พี ดี เอฟ ขึ้นไปที่ เรียกว่า Cloud Server ของ Cloud Web Meeting ของ สาม ซี เอ็กซ์ นะฮะซึ่งทำให้ เราสามารถ Scrum ได้คนอื่นสามารถมาเขียนมาทำรูปต่างๆ บนตัวเหมือนทำ Scrum นะหรือว่า brainstorm ได้นะครับรวมถึงสามารถดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ตัวนี้ลงไปได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของ ที ซี เอ็กซ์ Conferencing นะครับ ถัดมานะฮะอันที่สามนะ Share Screening นะฮะตัวนี้ก็เราใช้กันเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะใช้บน Microsoft Teams Google Meet นะฮะ Zoom หรือว่าตัวอื่นๆก็ตามนะฮะเราสามารถ share screen ได้ซึ่งทำให้เรามีส่วนร่วมหรือว่าสามารถ present งาน แนะนำงานนะฮะอธิบายหรือสอนการใช้งานอื่นๆนะฮะสามารถทำได้ นะครับ แล้วก็นอกจาก นั้นยังมีความสามารถ Remote Assistant นะครับ หมายถึงว่า Participant หรือว่าคนที่เข้าร่วมเนี่ย เราสามารถสมมุติเราเป็นการสอนการใช้งานเนี่ยนะฮะทำสามารถให้ host หรือว่า Organizer เนี่ย Remote นะฮะไป ปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือกดที่หน้าจอของเครื่อง Client ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะกดได้เนี่ย จะต้องมีการติดตั้งนะฮะ ตัว Client ขึ้นมาก่อน แล้วก็ allow สิทธิ์ให้กับ host หรือ Organizer Remote ไปไป control ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ สาม ซี เอ็กซ์ มีมาให้นะครับ โอเคนะฮะถัดมานะฮะเรื่อง Whiteboard Whiteboard นี่สามารถ Scrum ได้หมายถึงว่า participant หลายๆ คนสามารถมีส่วนร่วมในนี้ได้นะฮะสามารถขีดเขียน ข้อมูลได้ ซึ่งตัวนี้ ในตัวที่มี ระบบ Video Conferencing ที่เสียเงินก็จะมีฟังก์ชันนี้อยู่แล้วยกเว้น Google Meet ที่เป็นตัวฟรีก็จะไม่มี Whiteboard ให้ใช้ นะครับสามารถขีดเขียนลากเป็นโมเดลเหมือนเขียนกระดานกัน นะครับ ตัวนี้ ที ซี เอ็กซ์ มีให้เลยนะฮะ ตัว YouTube Integration นะฮะ ตัวนี้สามารถทำ สาม ซี เอ็กซ์ สามารถ integrate กับ YouTube ได้ แต่ YouTube สามารถทำได้ สอง ประเภทนะฮะหนึ่งก็คือสามารถ stream live ของ YouTube ได้เหมือนว่าเราสมมติเราทำ webinar นะฮะ เราสามารถหรือทำ conferencing ที่เป็นการสัมภาษณ์ยกตัวอย่างนะฮะ เราสามารถ on air ผ่านตัว YouTube ได้เลยนะครับ รวมถึงเราสามารถเอาวิดีโอเนี่ยมา play มา play บน play play บนวิดีโอที่เป็น YouTube มา play นะฮะ ซึ่งเวลาเรา play ผ่านช่องทางนี้ฝั่งตรงข้ามเขาจะได้ยินเสียงไปด้วยนะครับ ไม่เหมือนเราเปิดการหน้าจอปกติ แชร์หน้าจอปกติเสียงมันจะไม่ได้ถูกส่งไปยังคนที่เข้าร่วมประชุมกับเราด้วยนะครับ อาจจะผ่านไมค์เรา แต่ว่าเสียงไม่ได้เข้าตรงนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะเสียงจะไปด้วยนะครับ โอเค อีกอันนึงก็คือเป็นอย่างที่แจ้งฮะตัว สาม ซี เอ็กซ์ เนี่ยเขาขายเป็นลักษณะ simultaneous call หรือคู่สายที่ใช้งาน แต่ตัว Video Conferencing หรือที่เขาเรียกว่า ที ซี เอ็กซ์ Web Meeting เนี่ยจะให้มา bundle มาฟรีเลยนะไม่ต้องซื้อ license นี้ให้มายกให้มาฟรีเลย ซึ่งใน Edition ที่เป็น Pro Edition จะมีหนึ่งร้อย participant ที่สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Enterprise อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ participant นะฮะ ข้อดีของ ที ซี เอ็กซ์ Video Conferencing หรือ ที ซี เอ็กซ์ Web Meeting เนี่ย หมายความว่าเวลาเราซื้อระบบ สาม ซี เอ็กซ์ ไปเนี่ย ตัว User ในระบบทั้งหมดสามารถมีสิทธิ์ที่จะใช้ Video Conferencing ตัวนี้ได้นะ ซึ่งมันจะไม่ได้ไปกินตัว Simultaneous บนตัว สาม ซี เอ็กซ์ หลักนะฮะ แต่ว่า User ที่ใช้งานได้จะต้องได้รับการอนุญาตจากแอดมินที่ให้สิทธิ์สามารถใช้งานตัว ที ซี เอ็กซ์ Web Meeting ได้นะครับ ก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้นะฮะ ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถบันทึกได้ แต่ผมไม่ได้มีสไลด์ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน list ของ ที ซี เอ็กซ์ Full Feature List นะฮะ ก็สามารถบันทึกได้นะฮะ แต่ว่าตัว สาม ซี เอ็กซ์ จะเก็บไว้ให้แค่ เจ็ด วันนะฮะ ดังนั้นถ้าเราต้องการเก็บข้อมูลนานกว่านั้น เราอาจจะต้องดาวน์โหลดแล้วไปเก็บไว้ Cloud Storage อื่นๆแทนนะครับ โอเคนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำ ที ซี เอ็กซ์ Video Conferencing Feature ในซีรีส์ของ ที ซี เอ็กซ์ Full Feature List นะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ